สวัสดีครับวันนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์ลุ้นของยามเช้านะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้บอทดัน หนึ่งร้อยสี่สิบเรืออเวกไว้นะครับ ตั้งไว้ ยี่สิบห้า รอบไม่แน่ใจว่ามันลงไปได้กี่รอบเพราะว่าตื่นมามันยืนยืนหน้าเมืองนะครับ ไม่ใช่ยืนหน้าดัน ถ้าโดยปกติก็คือมันจะลงครบนะครับ ถ้าโดยปกตินะมันจะลงครบ ถ้ามันยืนหน้าดันแบบนี้นะครับ มีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่ลงครบก็ ช่วยของเต็มแม่นก็ตาย <laughs> สามอย่างเนี่ยเออ มาดูพร้อมกันนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรดีๆให้ ได้ลุ้นหรือเปล่านะครับ ไปดูที่ช่องแรก มันไม่ใช่ช่องแรกนะครับ เปิดมาเป็นหน้าสี่ เดี๋ยวเราเปิดดูหน้าแรกก่อน หน้านี้ไม่มีอะไรนะ มีรูนแต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะมีรูนอะไรที่มีราคา หน้าแรกไม่มีอะไรนะครับ เป็นช่องเก็บของที่มันมีของเดิมอยู่แล้วนะครับ หน้าสอง เหมือนจะมีรูน รูนอินนะครับ ไม่ได้มีราคามากมายอะไร เอ็ม สอง เอ็ม นี่แหละนะครับ เอ่อ แล้วก็อันนี้รูนอะไรเอ่ย รูนดูดมานา มีโซโตนเวลสี่สองอันนะครับ เออ หน้าสามยังไม่มีอ่ะ อืม อันนี้เหมือนเหมือนผมมีอยู่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ หูแบบตัวนี้เป็นของเดิม <laughs> หน้าสามก็ยังไม่มีอะไร เอาเป็นว่าถึงหน้าสี่นี้ยังไม่มีอะไรที่แบบเป็นของใหม่เลย มันเหลือดันสองอันไม่แน่ใจว่าผมซื้อดันเกินหรือเปล่านะครับ หน้าห้าก็ยังไม่มีอะไร อืม นะ <laughs> และดูเหมือนจะเค็มๆ มีรูนสเต็งนะครับ ยังไม่มีอะไรที่มีราคานะ เท่าที่ดู หน้าหก หน้าหกมีประดับสองชิ้นนะครับ มีประดับสองชิ้น แล้วก็มีเท้ากับมีมือนะครับ อาจจะเป็นพวก แอม เจ็ดสอง รูที่ผมตั้งค่าไว้ไม่ให้มันย่อยนะ มีหูกาดเจ็ดนะครับ แล้วก็หู อ่า ฟอร์รีเจนนะครับ บวกเจ็ดนะครับ เฮ้ย เอ้า เท้า แอม สิบห้า นึกว่า แอม เจ็ดสอง รูนะ ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็มีราคาอยู่นะครับ เอ้า ไม่ใช่ แอม เจ็ดสอง รู แต่เป็นพวก แอม ในรูนะ อันนี้จะเป็น มือ เอฟ เอส นะครับ แต่ว่าเป็น Off Magic Amp นะครับ ไม่มีราคานะ โอเคนะครับ หน้าสุดท้ายครับ หน้าสุดท้ายก็มีรูนสองชิ้น สีนี้น่าจะเป็นรูน Attack กับรูน Defense นะครับ อ้าว รูน Magic Attack ไว้ <laughs> กับรูน Defense โอเคนะครับ ก็ ถือว่าน่าจะมีกำไรอยู่นะ เพราะว่าของที่เป็นแอมในรูตัวเนี้ยครับ ตอนนี้ยังยังยังเป็นช่วงที่เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนาะมันเป็นช่วงที่หายากอยู่นะครับ บวกกับช่วงนี้เป็นช่วง ยี เอ็ม ตีบวกด้วย อันนี้เขาน่าจะซื้อไปบวกอยู่นะครับ น่าจะราคา น่าจะราคาหลักร้อย เอ็ม อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะกี่ร้อย เอ็ม นะครับ ก็ถือว่า เช้านี้ประสบความสำเร็จนะครับ หลาย กำไรน่าจะหลักร้อย เอ็ม อยู่นะครับ กำไรหลักร้อย เอ็ม อยู่ว่าค่า dungeon อะแค่มันดันละ สอง เอ็ม นะครับ ดันละ สอง เอ็ม โดยประมาณ ค่าดันก็ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เอ็ม โดยประมาณนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ถือว่าเราได้กำไรเยอะนะครับ แค่หินกับประดับสองชิ้นนี้เราก็ได้ทุนแล้วนะ เพราะฉะนั้นไอเนี้ยก็ถือว่าเป็นกำไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย